สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาไขปริศนาการหายไปของเครื่องบินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ มนุษยชาติของเรานะคะ ก็คือการหายไปของเครื่องบิน Boeing 777 สายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ MH370 ซึ่งหายไปพร้อมกับผู้โดยสารและลูกเรือทั้งหมด 239 คน มาดูกันนะคะว่าเครื่องบินลำนี้ได้หายไปได้อย่างไร เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับเครื่องบินลำนี้ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ ค่ะทุกคนเหตุการณ์นี้นะคะได้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 8 มีนาคม ปี 2014 ค่ะ โดยเกิดขึ้นกับสายการบินมาเลเซียแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ MH370 โดยได้ใช้เครื่องบินแบบ Boeing 777-200ER ค่ะ ซึ่งเที่ยวบินนี้นะคะมีกำหนดการเดินทางจากสนามบินกัวลาลัมเปอร์ของประเทศมาเลเซียค่ะ ไปยังสนามบินปักกิ่งของประเทศจีนนะคะ โดยระยะเวลาในการเดินทางมีทั้งหมด 6 ชั่วโมงค่ะ ซึ่งเครื่องบินลำนี้นะคะ ได้มีการเติมน้ำมันไป 8 ใช้ได้ถึง 8 ชั่วโมงค่ะทุกคนค่ะ โดยมีผู้โดยสารและก็ลูกเรือนะคะ รวมกันก็คือ 239 คนค่ะ แบ่งเป็นลูกเรือนะคะ 12 คน และก็ผู้โดยสาร 227 คนค่ะ ผู้โดยสารส่วนใหญ่ในเครื่องบินลำนี้นะคะ จะเป็นชาวจีนที่กำลังจะเดินทางกลับประเทศค่ะสำหรับนักบินประจำเครื่องนะคะก็คือกัปตันซาฮารีอามัดซาค่ะ เป็นนักบินคนที่1นะคะ เขามีอายุ 53 ปี มีชั่วโมงบินที่โชกโชนมากค่ะ มีชั่วโมงบินมากกว่า 18,365 ชั่วโมง ส่วนนักบินผู้ช่วยของเครื่องบินลำนี้นะคะ ก็คือฟาริกอับดุลฮามิดซึ่งเขามีอายุ 27 ปีค่ะ มีชั่วโมงบินรวม 2,763 ชั่วโมงค่ะ เขานะคะได้รับหน้าที่ในตำแหน่งนักบินผู้ช่วยเป็นครั้งแรกนะคะ หลังจากที่เขาค่ะได้จบการฝึกบินกับเครื่องบิน Boeing 777 ค่ะ ในเวลาเที่ยงคืน 42 นาทีนะคะ ตามเวลาท้องถิ่นของประเทศมาเลเซีย ซึ่งจะเร็วกว่าประเทศไทยอยู่ 1 ชั่วโมงนะคะ เที่ยวบิน MH370 ก็ได้ทำการ take off ออกจากสนามบินกัวลาลัมเปอร์ ซึ่งก็ได้มีการทำการติดต่อกับวิทยุอย่างปกติค่ะ เวลา 01:08 นาทีนะคะ เครื่องได้แจ้ง ATC ว่าได้อยู่ในระดับความสูง 35,000 ฟุต 01:19 นาทีค่ะ เจ้าหน้าที่ ATC ของมาเลเซียนะคะ ได้แจ้ง MH370 ให้ไปติดต่อกับศูนย์เรดาร์ของโฮจิมินห์ค่ะ แล้วก็ได้มีการตอบกลับจาก MH370 นะคะว่าราตรีสวัสดิ์ MH370 ซึ่งนี่นะคะเป็นช่วงขณะรอยต่อ การควบคุมเครื่องบินที่จะต้องเปลี่ยนความถี่จาก ATC ของประเทศมาเลเซียนะคะ ไปติดต่อกับ ATC ของเวียดนามค่ะ ในขณะที่ศูนย์เรดาร์ของโฮจิมินห์นะคะกำลังรอเรียก เข้ามาอยู่นั้นนะคะ เมื่อเวลาตี 1:21 นาทีหรือ 2 นาทีหลังจากที่มีการรายงานครั้งสุดท้ายนะคะ Transponder ของ MH370 ก็ได้หยุดทำงานลงค่ะ นั่นก็คือ MH370 นะคะ ได้หายไปจากจอเรดาร์ของเจ้าหน้าที่ที่ควบคุมจราจรทางอากาศทันที ตอนนี้นะคะ ทุกคนก็คงจะสงสัยว่า transponder คืออะไรกันใช่ไหมคะ transponder นะคะ ก็คืออุปกรณ์ที่ใช้บอกตำแหน่งของเครื่องบินค่ะ ค่ะ แล้วก็เมื่อสัญญาณเรดาร์ของ MH370 นะคะ ได้หายไปเจ้าหน้าที่ ATC ของศูนย์โฮจิมินห์นะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ ATC ของศูนย์กัวลาลัมเปอร์ค่ะ ก็ได้พยายามที่จะติดต่อเข้าไปหลายครั้งนะคะ แต่ก็ไม่ได้รับการติดต่อกลับมาค่ะ จากนั้นก็นะคะก็ได้มีการแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ ให้ช่วยกันติดต่อเที่ยวบิน MH370 กันนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้รับการติดต่อกลับมาอยู่ดีค่ะ ทางสายการบินนะคะ ก็ได้พยายามติดต่อผ่านระบบ ACARS ค่ะ ก็ได้พบว่านะคะระบบ ACARS ก็ได้หยุดทำงานลงเช่นกัน ถึงตอนนี้ค่ะก็ยังไม่สามารถที่จะติดต่อเที่ยวบินได้ทุกทางเลยนะคะ ทั้งทางวิทยุ Transponder และก็ ACARS ค่ะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็ได้ติดต่อแจ้งกับหน่วยค้นหาและช่วยเหลือชีวิตนะคะ ให้ได้เตรียมออกค้นหาภายใน 5 ชั่วโมงหลังจากที่เครื่องบินนะคะ ได้หายไปจากสัญญาณเรดาร์ค่ะ และก็เป็นเวลาที่ MH370 นะคะ ควรที่จะถึงสนามบินปักกิ่ง แต่เครื่องบินค่ะก็ไม่ได้มาที่สนามบินปักกิ่งนะคะ และก็ไม่ได้ landing ที่สนามบินใด ๆ ค่ะ ปฏิบัติการค้นหาและกู้ภัยนะคะ ก็ได้เริ่มต้นขึ้นค่ะ และได้เริ่มทำการค้นหานะคะ จากจุดที่เรดาร์ได้หายไป แล้วก็ได้มีการขยายเป็นวงกว้างออกไปเรื่อยๆ ค่ะ พร้อมทั้งนั้นนะคะ ก็ทางมาเลเซียค่ะ ก็ได้จัดตั้งทีมสอบสวนสืบสวนท่าอากาศยานอุบัติเหตุเฉพาะกิจขึ้นนะคะ โดยทีมสอบสวนเฉพาะกิจนี้นะคะ ได้ประกอบไปด้วยผู้เชี่ยวชาญที่มาจากประเทศมาเลเซีย จีน ฝรั่งเศส อังกฤษ และอเมริกาค่ะ โดยผู้คนทั่วโลกนะคะ ก็ต่างให้กำลังใจผ่านโซเชียล แล้วก็เฝ้าตั้งหน้าตั้งตารอข่าวดี แต่ก็ยังไม่ได้พบวี่แววของ Boeing 777 ลำนี้เลยค่ะ และในวันที่ 12 มีนานะคะ ก็ได้ข้อมูลใหม่ค่ะ จากเรดาร์ของกองทัพอากาศของมาเลเซียนะคะ เมื่อได้นำข้อมูลจากเรดาร์ของทั้งสองนี้นะคะ มาเปรียบเทียบกัน ก็ได้พบว่ามีเครื่องบินนะคะ เกินมา 1 ลำ นั่นก็คือ MH370 ค่ะ ข้อมูลเรดาร์ของทางทหารนะคะ ได้พบว่าจุดที่สัญญาณ transponder หายไปนะคะ เครื่องบินค่ะได้ทำการเลี้ยวซ้ายกลับมาในน่านฟ้าของประเทศมาเลเซียค่ะ และก็ค่อยๆลดระดับลงนะคะ จากความสูง 35,000 ฟุต ลดมาเหลือ 29,500 ฟุตค่ะ และก็ได้หายไปบริเวณจุด ซึ่งอยู่ระหว่างทางตอนใต้ของประเทศไทยนะคะ แล้วก็ทางตอนเหนือของประเทศอินโดนีเซีย การค้นหาและก็กู้ภัยครั้งที่2นะคะ ก็ได้เริ่มขึ้นต้นอีกครั้งค่ะ โดยได้มีการเพิ่มทรัพยากรและก็จำนวนคนนะคะ เพื่อที่จะเข้าไป เพื่อที่จะให้ครอบคลุมกับพื้นที่ที่มันกว้างขึ้นนะคะ แต่ก็ยังไร้วี่แววของ Boeing 777 อยู่ดีนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะ ประชาชนทั่วโลกนะคะ ก็ต่างตั้งหน้าตั้งตารอข่าวดีของ MH370 กันอย่างไม่ลดละเลยค่ะ พร้อมทั้งเกิดทฤษฎีต่างๆนะคะ ในโซเชียล ทั้ง UFO ทั้งการเดินทางข้ามมิติ และก็ 7 วันต่อมานะคะ ก็ได้มีเบาะแสใหม่เพิ่มเข้ามาจากดาวเทียมสื่อสาร อินมาแซทของประเทศอังกฤษค่ะ แจ้งว่าได้พบสัญญาณดาวเทียมของ MH370 ในวันที่เกิดเหตุ กล่าวคือทุกอุปกรณ์สื่อสารทางดาวเทียมค่ะหรือ SATCOM นะคะ ทั้งหมดจะมีการเช็คสัญญาณกับดาวเทียมที่ใกล้เคียงที่สุดตลอดเวลา ซึ่งมันนะคะจะทำการส่งสัญญาณหากันอัตโนมัติเพื่อตรวจสอบว่าอุปกรณ์ทั้งสองนะคะได้ทำงานกันหรือไม่ วิศวะดาวเทียมของ Inmarsat นะคะ ก็ได้นำสัญญาณของ handshake ของเครื่องบินทุกลำนะคะ ในเวลานั้นมาวิเคราะห์ แล้วก็ตัด ออกไปทีละลำ แล้วก็ได้มีการคำนวณระยะทางนะคะ ของระยะห่างของการ handshake นะคะ ด้วยวิธีที่สุดจะซับซ้อนมากเลยค่ะ และก็ในที่สุดนะคะ ก็ได้พบว่าดาวเทียมอินมาแซท3ค่ะ ที่มีตำแหน่งอยู่ท่ามกลางมหาสมุทรอินเดียนะคะ ได้ทำการ handshake กับเครื่องบิน MH370 ถึง 7 ครั้งค่ะ โดยครั้งสุดท้ายนะคะ ก็คือเวลา 8:19 นาทีค่ะ นั่นหมายความว่าจากจุดที่เรดาร์หายไปครั้งแรกของ MH370 นะคะ เครื่องบินค่ะได้บินต่อถึง 7 ชั่วโมงด้วยกัน หรือไม่ก็คะ ก็อาจจะบินจนกว่าน้ำมันนะคะ ที่เติมมาหมด ซึ่งน้ำมันที่เติมมานะคะ อยู่ได้ถึง 8 ชั่วโมง และเมื่อนำสัญญาณ handshake ทั้ง 7 ครั้งนะคะ มาเปรียบเทียบกับสัญญาณดาวเทียม ก็จะได้ดังนี้ค่ะ แสดงว่าเครื่องบินลำนี้นะคะ อยู่จุดใดจุดหนึ่งบนเส้น handshake ทั้ง 7 ค่ะ ซึ่ง เมื่อได้ข้อมูลดังนั้นนะคะ ทีมสอบสวนสืบสวนจึงได้วิเคราะห์ว่าถ้าหากเครื่องบินนะคะ บินไปทางทิศเหนือก็จะเจอแผ่นดิน ก็ต้องมีสถานีใดสถานีหนึ่งนะคะ ที่จะสามารถจับเรดาร์ของเครื่องบินลำนี้ได้ค่ะ ดังนั้นจึงได้ตัด ทฤษฎีนี้ออกไปค่ะ แล้วก็ถ้าเครื่องบินนะคะ บินไปทางทิศตะวันตกก็จะพบว่าไปไม่ถึงเส้น handshake ค่ะ น้ำมันก็จะหมดก่อน ถ้าบินไปทางทิศตะวันออกก็จะพบว่าเส้น handshake ทั้ง 7 นะคะ ออกไป เกินเส้น handshake ทั้ง 7 ออกไปนะคะทุกคนค่ะ ดังนั้นที่จะเป็นไปได้มากที่สุดที่เครื่องบินลำนี้นะคะ จะบินก็คือการบินลงใต้ จึงได้ตั้งสมมติฐานขึ้นมาค่ะว่า จากจุดที่เรานะคะได้รู้ตำแหน่งของเครื่องบิน MH370 ทำการบินไปยังทิศใต้ค่ะ โดยแทบจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงทิศทางเลย แล้วก็ได้เปรียบเทียบกับเส้น handshake ทั้ง 7 นะคะ ก็จะได้พิกัด อยู่บริเวณทิศตะวันตกของประเทศออสเตรเลียค่ะ ห่างจากชายฝั่งของเมืองเพิร์ธออกไป 2,500 กิโลเมตรค่ะ ซึ่งเมื่อได้ทฤษฎีนี้ออกมาแล้วนะคะ ก็ได้มีการค้นหาและกู้ภัยครั้งที่ 3 ขึ้นค่ะ ก็ได้เริ่มต้นขึ้นในวันที่ 28 มีนาค่ะ ซึ่งผ่านมาจากเวลาเดิมที่เครื่องบินหายไปถึง 16 วันด้วยกัน ความหวังที่จะเจอผู้รอดชีวิตก็ได้น้อยลงไปทุกทีค่ะ และหลักฐานที่สำคัญนะคะ ที่แบบเป็นหลักฐานสำคัญเลยก็คือการค้นพบกล่องดำค่ะ โดยกล่องดำนะคะจะมีการส่งสัญญาณที่จะสามารถตรวจจับจากโซน่าของเรือได้ค่ะ แล้วก็เครื่องบินค้นหาในระยะห่าง 2 เมตรจากกล่องดำนะคะ ซึ่งแบตเตอรี่ของกล่องดำตอนนี้นะคะ ใช้ได้เพียง 30 วันเท่านั้น การกู้ภัยจึงต้องเพิ่มจำนวนคนมากขึ้นเป็นทวีคูณค่ะ เพื่อที่เรานะคะจะหากล่องดำนั้นให้เจอ มาที่การสืบสวนค้นหาหลักฐานอื่นๆ จากเจ้าหน้าที่สืบสวนนะคะ ก็ได้พบว่าก็ได้แบบมีการสืบสวนเพิ่มเติมนะคะ ก็ได้พบว่าข้อมูลที่น่าสนใจมีดังนี้ค่ะ คือจากการที่ตรวจสอบรายชื่อของผู้โดยสารแล้วนะคะบนเที่ยวบินลำนี้ก็ได้พบว่ามีคนที่ใช้พาสปอร์ตปลอมถึง2คนด้วยกัน และเมื่อตรวจอย่างละเอียดนะคะ ก็พบว่าทั้งสองคนค่ะ เป็นผู้ลี้ภัยจากเมืองของอิหร่านนะคะ แต่ก็ไม่พบการเชื่อมโยงใดๆที่จะเกิดเหตุการณ์กับเครื่องบินลำนี้ค่ะ FBI ก็ได้มีการทำการค้นหาหลักฐานที่บ้านของนักบินทั้งสองนะคะ โดยได้ทำการค้นหาที่บ้านนักบินผู้ช่วยก่อนเลยค่ะ แล้วก็ได้ตรวจสอบกับบุคคลใกล้ชิดก็ไม่พบความผิดปกติ ส่วนกัปตันนะคะ เจ้าหน้าที่ FBI ก็ได้ พบว่าในบ้านนะคะ มีเครื่องบิน Simulator นะคะ อยู่ที่บ้าน ซึ่งแบบเป็นอะไรที่อลังการมาก แล้วก็เมื่อได้ตรวจสอบฮาร์ดดิสก์นะคะ ก็ได้พบว่าเครื่องบินอ่ะ ก็ได้พบว่าข้อมูลนะคะถูกลบไปหมดแล้ว โดย FBI นะคะ ก็ได้ส่งไปเพื่อที่แบบไปกู้ข้อมูลนะคะ เผื่อว่าจะเจออะไรบ้าง แล้วก็เมื่อตรวจสอบคนใกล้ชิดของกัปตันนะคะ ก็ได้ทราบว่ากัปตันได้มีปัญหาครอบครัวอย่างหนัก มีชีวิตที่ล้มเหลวกับการแต่งงาน อีกทั้งยังชอบเก็บตัวไม่ชอบสุงสิงกับใคร แต่ก็ไม่พบการผิดปกติทางจิตใจยังไงไม่มีนะคะ การค้นหา MH370 นะคะ ก็ได้ดำเนินไปเรื่อยๆ ด้วยเทคโนโลยีทุกอย่างที่มีบนโลกเลยค่ะ แล้วก็ในเดือนมกรานะคะ ปี 2015 ทางการมาเลเซียแอร์ไลน์นะคะ ได้ออกมาแถลงการณ์อย่างเป็นทางการเลยว่า Boeing 777 ของมาเลเซียแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ MH370 นะคะ ได้หายไปคาดว่าจะตกบริเวณตอนใต้ของมหาสมุทรอินเดียค่ะ และก็คาดว่าผู้โดยสารและก็ลูกเรือทั้ง 239 คนนะคะ ได้เสียชีวิตทั้งลำ ซึ่งการแถลงการณ์แบบนี้ค่ะ ก็ทำให้ไม่เป็นที่พอใจของญาติของผู้เสียชีวิตค่ะ โดยเฉพาะชาวจีนที่กำลังที่จะเดินทางกลับประเทศนะคะ เพราะเที่ยวบินลำนี้ค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นชาวจีนที่เดินทางกลับประเทศ ญาติๆของเขาก็คงจะ ไม่ปลื้มเป็นอย่างมากเลยนะคะ ซึ่งสายการบินนี้นะคะ ก็ได้รับเงินประกันจากบริษัทประกันภัยนะคะ เป็นเงินทั้งหมด 110 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 3,300 ล้านบาทอะค่ะ แล้วก็สายการบินนะคะ ก็ได้นำเงินทั้งหมดไปจ่ายให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้ พร้อมทั้งตั้งเงินรางวัลสำหรับผู้ที่ หาจุดตกของ MH370 ได้เป็นจำนวนเงินถึง 5 ล้าน US ดอลลาร์หรือราวๆ 150 ล้านบาทอะค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นเงินที่เยอะมาก และแล้วนะคะในวันที่ 29 กรกฎาคม ปี 2015 หรือ 16 เดือนนับจาก MH370 นะคะ ได้หายไปที่เกาะยูเรเนียนก็ได้มีการทำการพบชิ้นส่วนของเครื่องบินปริศนานะคะ จึงได้ส่งทีมสอบสวนสืบสวนไปตรวจนะคะ เมื่อได้ทำการตรวจสอบก็ได้พบว่า Serial Number นะคะ ได้ตรงกับ Boeing 777 เที่ยวบิน MH370 แล้วก็ 1 ปีต่อมาค่ะ ก็ได้มีการค้นพบทยอยพบชิ้นส่วนต่างๆของเครื่องบิน ที่กระจายอยู่ตามชายฝั่งของประเทศต่างๆของแอฟริกาใต้ค่ะ ต่อมาค่ะ เดือนสิงหาปี 2016 นะคะ FBI ก็ได้เผยว่าการกู้ข้อมูลของฮาร์ดดิสก์ของกัปตันซารี พบว่า 3 สัปดาห์ก่อนเกิดเหตุค่ะ มี คนเคยทำการคือมีคนที่แบบเคยทำการบินคล้าย กับเที่ยวบิน MH370 มาก แต่ก็สรุปไม่ได้นะคะว่ากัปตันเป็นคนบินหรือเปล่า และแม้ว่ากัปตัน จะบิน simulator ด้วยตนเองนะคะ ก็สรุปไม่ได้ค่ะว่าเหตุการณ์นี้จะเกี่ยวข้องกับกัปตันไหม ดังนั้นนะคะ จึงไม่ได้สรุปอย่างแน่ชัดค่ะว่า เกี่ยวกับคือไม่ได้สรุปเหตุการณ์เรื่องนี้อย่างแน่ชัดนะคะ การค้นพบซากเครื่องบินก็ยังไม่สิ้นสุดนะคะ ยังทำการค้นต่อไปโดยเน้นการค้นหาใต้น้ำเพื่อที่จะหากล่องดำค่ะ จะได้นำมาสรุปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และก็ ในมกราค่ะ ปี 2017 เป็นระยะเวลาเกือบ 3 ปีของการค้นหา MH370 ค่ะ ก็ได้ยุติลงอย่างเป็นทางการ โดยไม่พบจุดจบ โดยไม่ได้พบจุดตกของ MH370 นับเป็นการค้นหาที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ของการค้นหาเครื่องบินที่หายไปเลยค่ะ โดยการร่วมมือของนานาประเทศไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลีย จีน อินเดีย มาเลเซีย นิวซีแลนด์ เกาหลีใต้ อังกฤษ แล้วก็สหรัฐอเมริกา โดยใช้เงินไปทั้งสิ้นนะคะ 155 US ดอลลาร์ หรือราวๆ 4,600 ล้านบาท ปี 2018 ค่ะ ก็ได้มีบริษัทเอกชนของอเมริกานะคะ ได้มาอาสาเข้าค้นหาเที่ยวบิน MH370 แล้วก็ใน 6 เดือนต่อมาค่ะ ก็ต้องทำการยกเลิกภารกิจ เพราะไม่พบอะไรแม้แต่น้อยเลยทุกคน ในปีเดียวกันนะคะ มาเลเซีย ก็ได้ออกมาแถลงการค่ะ กับเที่ยวบินกับผู้สืบสวนนะคะ อีกครั้งก็คือไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมที่จะไปแถลงเมื่อปี 2016 อะค่ะ แล้วก็ในเดือนกันยาปี 2019 ก็ได้มีผู้เชี่ยวชาญด้านการบินของอังกฤษ แล้วก็ฝรั่งเศสนะคะ ก็ได้มีการนำข้อมูลทั้งหมดที่มีอะค่ะมาวิเคราะห์ พร้อมทั้งตั้งสมมติฐานใหม่ว่าแล้วเครื่องบินไม่มีจุดตกจากสุดท้ายที่รู้ตำแหน่งอย่างแน่ชัด แต่เครื่องบินอาจจะเปลี่ยนทิศทางความสูงความเร็วด้วย ก็จะได้ดังนี้นะคะ ถ้าหากเครื่องบินนะคะ มีการเปลี่ยนความสูงความเร็วหรือทิศทางนะคะ ก็สามารถอ้างอิงจากเส้น handshake เดิมนะคะ ที่ทำการ cross จุดใหม่ ก็จะได้ว่าจุดที่เครื่องบินนะคะ จะตกลงก็จะอยู่ในมหาสมุทรอินเดีย ทางตอนใต้ของอินโดนีเซีย และทางตอนเหนือของออสเตรเลีย และเมื่อนำกระแสของ กระแสน้ำอะค่ะของมหาสมุทรอินเดียมาวิเคราะห์ร่วมอย่างละเอียดนะคะ ก็พบว่าจุดที่แบบชิ้นส่วนของ MH370 นะคะ ที่อยู่ด้านมหาสมุทรอินเดีย แล้วก็จุดใหม่ที่ยังไม่ได้สำรวจค้นหานะคะ อีกทั้งค่ะได้มีการวิเคราะห์เพิ่มเติม ว่า อีกทั้งนะคะยังได้มีการวิเคราะห์เพิ่มเติมอีกจากชิ้นส่วนของ Factorio ที่ได้พบในปี 2015 ต่ออีกว่าพบเครื่องหรือว่าเครื่องบินลำนี้จะไม่ได้ดิ่งลงน้ำแต่เป็นการร่อนลง น้ำนะคะ ซึ่งเรียกว่า ditching ค่ะ ซึ่งการ ditching นะคะ แปลว่าเครื่องบินลำนี้มีคนควบคุมเครื่องบินอยู่ตลอดเวลาจนถึงวาระสุดท้ายของมัน เรื่องราวการค้นหา Boeing 777 นะคะ ถึงตอนนี้เครื่องบินลำนี้ก็ไม่ได้มีข้อมูลอะไรที่เพิ่มเติมจากที่กล่าวมานะคะ จากการที่เรื่องนี้นะคะ กล่าวมาก็สรุปได้ว่า ไม่มีเรื่องราวเหนือธรรมชาติที่จะแบบเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ เหตุการณ์นี้นะคะ เกิดขึ้นด้วยความจงใจของใครบางคน เพราะว่าจากเส้นทางการบินแล้วก็ช่วงเวลาก่อนเกิดเหตุนะคะ เหมือนว่าจะถูกวางแผนเอาไว้อย่างดีแล้ว เช่น การเลือกทำในช่วงเวลาที่จะเปลี่ยนสัญญาณความถี่ของจราจรของเครื่องบิน ระบบไฟฟ้าไม่ได้มีการขัดข้องค่ะ การสื่อสารและก็การติดตามเครื่องบินถูกปิดโดยใครบางคน ผู้ก่อเหตุนะคะมีความรู้เกี่ยวกับ Boeing 777 เป็นอย่างดีค่ะ ผู้ก่อเหตุนะคะมีความรู้เรื่องการเดินอากาศ และก็มีความรู้เรื่อง navigation เป็นอย่างดี โดยจะเป็นการเลือกเส้นทางการบิน ข้อสุดท้ายเลยค่ะที่จะสรุปได้ก็คือเครื่องบินนะคะอยู่ในการควบคุมของใครบางคนอยู่ตลอดเวลา แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ สิ่งที่บอกได้กับเรามากที่สุดก็คือกล่องดำซึ่งตอนนี้นะคะก็ยังหากล่องดำไม่เจอ หลังจากเกิดเหตุการณ์ค่ะ ICAO หรือองค์การการบินของพลเรือนระหว่างประเทศนะคะ ก็ได้มีการออกกฎใหม่ก็คือเที่ยวบินทุกลำนะคะ จะต้องเข้า ที่จะบินข้ามมหาสมุทรหรือทะเลนะคะ จะต้องทำการรายงานตัวเองทุกๆ 15 นาที แล้วก็ปรับปรุงการ handshake และระหว่าง K-COM ของเครื่องบินดาวเทียมสื่อสารทุก 1 ชั่วโมงเป็นทุก 15 นาทีค่ะ